มาตาปิตะเล
อันนี้นาคขอขออโหสิกรรมจากพ่อจากแม่เด้อจ้ะ อ่าฝ่ายแม่เป็นน้องสาวของอ้อมใจไทยภูพานจ้ะ ฝ่ายพ่อจังเป็นน้องเขย อ่าหมอสูตรขวัญเพิ่นกำลังพา พาเอ่อนาคขอได้รับการอโหสิกรรมจากพ่อกับแม่ค่ะ และมื้อต่อไปคือสิได้ฟังเพลงอยู่ดอกจ้า อ่ะอันอันอันนี้อันนี้ว่าที่หลานสะใภ้เด้อจ้ะ
แม่เอ้ยอัน วางใดที่ลูก ได้ล่วงเกินไป ต่อหน้าก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดีทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดีก็ให้พ่อแม่
อันนี้นาคเพิ่นกำลัง ก้มขอขมาพ่อแม่เนาะจ้ะ
ความบริสุทธิ์พ่อแม่ วางในใจและพ่อแม่ก็ให้อภัยลูกเอ้ย เออว่าเออ อืม ตั้งใจ
อันนี้พ่อกับแม่นาคนะจ๊ะนี่หมอสูตร
สบาย
แม่แม่นาหมอสูตรนั่นถ้าจะเห็นเจ้าของเนี่ยให้กดติดตามอ้อมใจไทยภูพานนะจ้านะจ้าเอาไว้สำหรับสกอนนะจ้าสวัสดีจ้า